จังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญและหลากหลายทางด้านประวัติศาสตร์ สังคม การเมือง ศาสนา และวัฒนธรรม สกลนครเป็นเมืองแห่งธรรมะ ซึ่งมีสถานที่สำคัญ เช่น พระธาตุเชิงชุม พระธาตุดุม พระธาตุนารายณ์เจงเวง พระธาตุภูเพก พร้อมมีพระเกจิอาจารย์ดังที่เป็นที่รู้จักและเคารพนับถือของคนทั้งประเทศ อาทิ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่หลุยจันทสาโร หลวงปู่เทศเทศรังสี และพระอาจารย์วันอุตตโม เป็นต้น จังหวัดสกลนครมีพื้นที่ทั้งหมด 6,003,602 ไร่ เป็นพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ 3 ล้านไร่ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ ข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน มะเขือเทศโรงงาน และอื่นๆ อีกมากมาย เกษตรกรในจังหวัดสกลนครมากกว่าร้อยละ 95 ทำการเกษตรเชิงเดี่ยว เช่น ทำนา ทำสวน ทำไร่เพียงอย่างเดียว หรือมีการทำนาควบคู่กับทำไร่ สภาพพื้นที่เป็นเขตอาศัยน้ำฝนประมาณ 90% เขตชลประทานมีเพียง 10% ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อผลผลิตและรายได้ของเกษตรกร หากปีใดเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงหรือน้ำท่วม ก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อน สกลนครมีสภาพดินที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การปลูกพืชเกือบทุกชนิดที่สามารถปลูกได้ในภาคอีสานที่หลากหลาย และเหมาะสำหรับเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะการเลี้ยงโคขุน การเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ จังหวัดสกลนคร โดยบัญชาของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นายบุญส่งเตชะมณีสถิต กับหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้พิจารณาวิธีการและแนวทางที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรดำเนินชีวิตยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยให้มีการปลูกพืชเศรษฐกิจที่เหมาะสม เพื่อให้เกษตรกรชาวสกลนคร มีความอยู่ดีกินดี มีความสุข
อยู่อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุข
ดังนั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนคร จึงได้พิจารณาแนวทางและวิธีการดำเนินการเพื่อสนองนโยบายดังกล่าว โดยมีแนวทางปฏิบัติดังนี้
ขอให้พี่น้องชาวสกลนคร ขอให้ท่านทำตัวเหมือนน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วตลอดเวลา พร้อมที่จะเติมเต็มทุกเมื่อ การทำการเกษตรนั้นต้องยึดหลักจากผู้รู้ ดูจากผู้ที่ประสบผลสำเร็จ แล้วท่านนำมาทำตาม เช่น
ลุงทองปานพิมพานิชเกษตรกรอำเภอพนานิคม ปลูกพืชผสมผสานหลายอย่าง เช่น มะม่วงงามเมืองย่า มะขามเปรี้ยวฝักโต กล้วยหอมทอง อินทผลัม คราม ซึ่งลุงทองปานมีรายได้จากการปลูกพืชปีละ 1-2 ล้านบาท
คือแต่ก่อนผมรับจ้างแล้วก็ทำนาแม่นบ่มันรายได้มันก็บ่หลายก็เลยไอ้ดินอันเก่าละแล้วก็มาแปลงมาเฮ็ดปลูกหลายๆหลายๆอันนี่ สามารถไร่หนึ่งนี่บ่ต่ำ50,000 บาทต่อไร่อันขั้นต่ำด้วยนะถ้าขั้นสูงก็เป็นล้านคือว่าล่ะต้องเปลี่ยนความคิดแล้วเกษตรกรนี่เสียเวลาแล้วก็เป็นหนี้บ่มีทางแก้เพราะว่าเฮ็ดแต่อันเก่านะ
นางบังออนชัยเสนา เกษตรกรอำเภอเมืองสกลนคร ทำการเกษตรผสมผสานเช่น ปลูกเพกา มะนาว มะพร้าว พืชผัก ดาวเรือง เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาหมอ มีรายได้ปีละเกือบ 1 ล้านบาท
จากแต่ก่อนนี่เคยเห็นแต่พืชเชิงเดี่ยวนะคะอย่างปลูกมะพริกก็ปลูกแต่มะพริกอย่างเดียวนะคะไปขายปรากฏว่ามะพริกราคาตกกับบ่ได้ทุนนะคะแต่การที่เห็ดเกษตรผสมผสานมีของหลากหลายนะคะคืออย่างน้อยๆอันนี้ราคาตกก็ยังได้อันนี้จุนเจือค่ะการวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะว่าไม่คิดจะปลูกยามใดแล้วปลูกนะคะต้องให้ออกในช่วงฤดูที่แพงจะขายได้ตลอดทั้งปีนะคะ
นายวงสถิตโมราราช เกษตรกรอำเภออากาศอำนวย เคยรับราชการครูและเคยเป็นบุคคลล้มละลาย แต่ด้วยความอดทน ฟันฝ่าอุปสรรค ได้พลิกพื้นดินมาทำการเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกพืชมากกว่า 10 ชนิด และเลี้ยงสัตว์ จนตั้งตัวได้และมีรายได้ปีละประมาณ 1-2 ล้านบาท
และนี่ผมทำตรงนี้ทำมาโดยยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมได้ยึดคำว่าพอมีพอกินมานำมาใช้จนปัจจุบันนี้ ผมเดินมาจากคนไม่มีกินก็เดินตามที่พระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสไว้ว่าคำว่าพอมีพอกินก็คือทำให้ได้กินก่อน เมื่อได้กินเหลือกินแล้วค่อยขาย ขอให้ทำเลยครับ เริ่มทำเถอะทำงานให้เหนื่อยครับ อย่าทำงานให้เครียด เมื่อรู้ว่าเหนื่อยแล้ว พักผ่อนครับ ดื่มน้ำรับประทานอาหาร เสร็จแล้วค่อยทำงานต่อ
นายโพทองโพธิราช เกษตรกรอำเภอพังโคน ลาออกจากผู้ช่วยเกษตรอำเภอ มาทำการเกษตรผสมผสาน ปลูกพืชหลายชนิด เช่น ปลูกข้าว ฝรั่ง เพกา มะขามเปรี้ยวฝักโต กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทอง ปัจจุบันมีรายได้เข้าบ้านวันละ 2,000 ถึง 3,000 บาท
ข้อดีของไร่นาสวนผสมนะครับของพืชผสมผสานก็คืออย่างแรกเลยนั่นคือการลดต้นทุนนะครับเพราะว่าเรามีพืชที่หลากหลายเราสามารถใช้มาเป็นรับประทานเป็นอาหารในครัวเรือนของเราได้โดยไม่ต้องซื้อหาจากที่อื่นนะครับเราลดจากความเสี่ยงของราคานะครับถ้าเกิดเราปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับถ้าปีไหนเกิดภัยธรรมชาติเกิดฝนแล้งเกิดน้ำท่วมเกิดภัยพิบัตินะครับหรือแม้แต่ราคาผลผลิตไม่ดีแล้วก็จะทำให้เกษตรกรขาดทุนแต่ถ้าเกิดเราทำเป็นไร่นาสวนผสมนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายมีผลผลิตที่ออกหลายชนิดออกสู่ตลาดและก็ออกได้ตลอดปีเราจะมีรายได้อย่างสม่ำเสมอตลอดปีครับ
นายบัวลีภัยคำนามหรือลุงในเกษตรกรคนเก่งอีกรายของอำเภอวาริชภูมิทำการเกษตรแบบผสมผสานปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแก้วมังกรไผ่และอื่นๆอีกมากมายเป็นเกษตรกรที่ขึ้นชื่อว่ารวยที่สุดของจังหวัดสกลนคร
คือการปลูกพืชผสมผสานมันดีคือสมมติขายมะม่วงแล้วนี่ขายแก้วมังกรแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็มันก็มีพวกกันมะยมชิดนี่มันก็ออกมาตามฤดูกาลของมันแล้วปาล์มนี่ดีเพราะว่าอย่างนี้ได้เทอละตันเศษๆครับก็พอได้ค่ากับเขาข้าวเหอะ ไปนิดหน่อยๆ 2-3 พันนะคือมันเป็นรายได้ที่มันบ่ค่อยขาดช่วงนะถ้าเป็นคนที่หัวเกษตรอีหลีนั้นต้องมีแนวความคิดคิดค้นหาวิธีเอาเพิ่มมาปลูกอยู่ในสวนเฮานะเพราะมันได้รายได้ตลอดปีนะ
นายบัณฑิตโฮมวงเกษตรกรอำเภอวานรนิวาสทำการเกษตรผสมผสานเช่นปลูกพุทรา มะนาวเพกาเลี้ยงกระบือมีรายได้ปีละเกือบ1 ล้านบาท
เฮาต้องคิดให้มันดีซะก่อนครับการปลูกอิหยังกะยาถ้ายังบ่มีน้ำนี่ถ้ายังสิอาศัยเทวดานี่เสี่ยงครับคือเรื่องน้ำเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด พืชชนิดใดที่มันสามารถกินน้ำหน่อยจัดระบบน้ำให้มันครับกับคิดอันเดียวว่าเฮ็ดเขามาเว้าอันนี้เฮ็ดคือเขาว่ามันบ่แม่นครับเกษตรนี่ต้องเบิ่งว่าสิ่งใดที่ปากกินนั้นให้เฮ็ดครับ
ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครทำการเกษตรแบบผสมผสาน หรือทำการเกษตรแบบเซเว่นปลูกพืชหลากหลายชนิดที่ใช้น้ำน้อยในพื้นที่นั้นๆผลผลิตที่ออกมาจะไม่ซ้ำกันท่านจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดปีพืชที่ควรปลูกในจังหวัดสกลนครและคุ้มกับการลงทุนนั้นได้แก่
มะขามเปรี้ยวฝักโตที่ได้จากการทาบกิ่งหรือเสียบยอดครอบครัวละ 5-10 ต้นจะมีรายได้เฉลี่ย 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อต้นต่อปี มะม่วงเช่นมะม่วงแก้วแก้วขมิ้นโชคอนันต์งามเมืองย่าน้ำดอกไม้สีทองแต่ต้นพันธุ์ที่ปลูกต้องได้จากการทาบกิ่งหรือเสียบยอดเพราะจะให้ผลผลิตภายใน 2-3 ปี เม่าหากปลูกแบบสวนหลังบ้านหรือตามหัวไร่ปลายนาครอบครัวละ 5-10 ต้นจะทำให้มีรายได้จุนเจือครอบครัวได้เป็นอย่างดี เพกาหรือที่ชาวสกลนครเรียกกันว่าหมากลิ้นไม้แต่ก่อนต้นจะสูงประมาณ 10-15 เมตรแต่ปัจจุบันได้พัฒนาสายพันธุ์เพกาให้ต้นเตี้ยประมาณ 1-2 เมตรใช้เวลาปลูก 6-8 เดือนก็ให้ผลผลิต ไผ่ หากมีการปลูกไผ่ที่ออกนอกฤดูได้เช่นไผ่กิมซุงหรือไผ่ลืมแล้ง ไม่มีขนไม่มีหนามปลูกประมาณ 6-8 เดือนก็ออกหน่อใช้บริโภคหรือจำหน่ายเป็นรายได้ของครัวเรือน กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมทอง หากเกษตรกรปลูกกล้วยครอบครัวละ 5-10 ต้นจะทำให้เกษตรกรมีรายได้ตลอดปีเพราะกล้วยปลูก 8-10 เดือนก็ให้ผลผลิต ผักหวานป่านำเมล็ดผักหวานป่ามาปลูกร่วมกับพืชที่เลี้ยงเช่นลำไยน้อยหน่าต้นตะขบผักหวานจะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันและไม่ตายเมื่อต้นต่อเก็บเกี่ยวได้ก็จะทำเงินเป็นกอบเป็นกำอย่างมาก มะพร้าวน้ำหอม ปลูก 3-4 ปีก็ให้ผลผลิต หากปลูกครอบครัวละ 5-10 ต้น ก็จะมีรายได้เพิ่มต่อครอบครัวเป็นจำนวนไม่น้อย ยางพารา ไม่มีพืชใดเมื่อนำมาปลูกในภาคอีสานแล้ว จะคุ้มค่าและดีเท่ายางพารา แม้ราคาอาจจะตกต่ำบ้างในบางช่วง เฉพาะขี้ยางหรือยางก้อนถ้วย กิโลกรัมละ 25-30 บาทแล้ว นอกจากนี้ พืชที่เหมาะสมและควรปลูกในจังหวัดสกลนครยังมีอีกมากมาย เช่น เงาะ ลำไย ลิ้นจี่ ฝรั่ง สละภูพาน และไม้พยุง ก็สามารถปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจ ซึ่งขึ้นได้ดีในพื้นที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครยังเป็นแหล่งผลิตโคขุนเนื้อดีอันดับ2ของโลก ชาวสกลนครต้องใช้ความโชคดีให้เป็นโอกาส โดยการปลูกหญ้าเนเปียปากช่อง ในพื้นที่ทำนาที่ไม่เหมาะสม เช่น นาดอนหรือพื้นที่สูง เพื่อเลี้ยงสัตว์และจำหน่าย ซึ่งแต่ละปีปริมาณหญ้าไม่เพียงพอกับความต้องการของโคขุนและโคนม
ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครทำที่ไร่ที่นาที่สวนของท่านให้เป็นเสมือนรีสอร์ทให้ได้เมื่อท่านทำเป็นรีสอร์ทแล้วท่านก็อยากจะออกไปอยู่ตามไร่ตามนาตามสวนของท่านเพื่อจะได้ดูแลปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ได้ออกกำลังกายท่านจะมีจิตใจที่เพลิดเพลินร่างกายที่แข็งแรง ให้ท่านทำหมู่บ้านตำบลอำเภอของท่าน ให้เป็นเสมือนบิ๊กซีแมคโครโลตัสให้ได้ เมื่อท่านปลูกพืชแบบผสมผสานแล้วพ่อค้าแม่ค้าจะมาซื้อสินค้าของท่านในหมู่บ้านตำบลของท่านเช่นอำเภอวาริชภูมิซึ่งจะมีผลผลิตขายตลอดปีจะเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุดของจังหวัดสกลนคร ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครจงช่วยกันรักษาของดีเอกลักษณ์เด่นเอาไว้ให้ดีได้แก่สามดำมหัศจรรย์หมูดำไก่ดำวัวดำส่วนผัวและเมียดำนั้นท่านจะรักษาไว้ก็ไม่เป็นไรเพื่อลูกหลานชาวสกลนครเมื่อท่านทำแบบนี้แล้วท่านจะกินอิ่มนอนอุ่นทุนมีหนี้ท่านจะได้หมดท่านจะมีความสุขโดยทั่วหน้าดังคำที่ว่าสุขใดไหนจะเท่าเมื่อล้วงกระเป๋าทุกครั้งแล้วเจอสตังค์
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้
สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับไปที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณบุญส่งเตชะมณีสถิตครับ พร้อมด้วยผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสกลนครพลตรีกนกผู้ม่วง เป็นประธานเปิดโครงการงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ เป็นฤดูการคาบเกี่ยวระหว่างปี 2558 ถึง 2559 ครับ งานนี้ครับมีของไปแจกมากมาย และรางวัลใหญ่ครับ รางวัลแรกนั้นเป็นลูกหมูดำภูพานครับ ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของที่นี่เขาเลยครับ จับมาแล้วประกาศชื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบครับ นี่ครับมอบรางวัลให้เอาลูกหมูดำไปเลี้ยง รางวัลต่อมาใหญ่อีกเหมือนกันครับ เป็นไก่ดำครับพลตรีกนกผู้ม่วงมอบรางวัลให้
ไหนครับ ขออนุญาตนะครับ
และรางวัลสุดท้ายก็บอกว่านี่เป็นรางวัลสุดยอดจริง ๆ ครับ
อากาศอำนวย
จับสลากขึ้นมาปรากฏว่า นายอำเภออากาศอำนวยครับ คุณภูริทัศน์สัจการได้รางวัลนี้ไปครับนายอำเภอมีน้ำใจครับบอกสละสิทธิ์สละสิทธิ์ไม่เอาผู้ว่าบอกไม่ได้จับไปแล้วต้องเอา ปรากฏว่าเป็นกระเทยดำครับ และผู้มอบให้ตอนแรกบอกว่าให้ผู้ว่าเป็นผู้มอบ ผู้ว่าบอกว่าให้คุณคำรณวางหวังศรีนั่นแหละเป็นคนมอบแข็งแรงดี เพราะว่าของดำที่ว่าสุดท้ายนี้หนัก 70 กิโลกรัมสูง 170 เซนติเมตรแม่ใช้งานถูกคนครับ คุณคำรณอุ้มมาแล้วครับ มอบให้ท่านนายอำเภอ
ครับวางแล้ว ครับครับครับ หันหน้า ท่านผมไม่ไหวแล้ว
นายอำเภอถูกใจหรือเปล่าเราไม่ทราบ แต่คุณคำรณถูกใจแน่นอน พบกันใหม่ข่าวนอกลู่